อันนี้อยากจะทราบนะครับในฐานะที่คดีนี้มันก็ยืดยาวมานานคุณทำหลายคดีไหมเดี๋ยวตอนนี้ฮะ
ครับ ทำคดีเดียวเลยของลุงเอาของลุงให้จบไปเลย
โอ้โหสุดยอดมากครับนี่คือทนายของประชาชนจริงๆ
ครับ ครับ
ถามจริงๆคุณคิดค่าทนายหมวดจรัญเท่าไหร่ฮะ
พูดกันตรงๆนะฮะ
ครับผม
1,000 เดียว
พันเองเหรอ
ทำไมคิดถูกขนาดนั้นครับ
ชั่วโมงละ1,000
โอ้เนาะ
วันหนึ่ง24 ชั่วโมง 24,000 1 ปี365
ครับ
วัน 24,000 วัน
8 ล้านกว่า
8 ล้านกว่า
โอ้โห8 ล้านรู้งั้นผมอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าเขาคงไม่ได้หรอกถ้าตราบใดผมยังอยู่
โอ้ย
เอางี้เดี๋ยวให้คดีจบเนี่ย
แล้ว
ผมให้15เลย
15 ล้านเหรอฮะ
15 ปี แบ่งกันคนละครึ่ง
เฮ้ย
พูดเหมือนคุณครูจะแพ้นะครู
คุณครูแพ้นะ
มันจริงๆแล้วมั่นใจว่าชนะแต่จะแพ้ก็เพราะมันนี่แหละ
เอางี้ไม่อยากจะถามว่าสรุปแล้วคดีเนี่ยคุณครูจะอุทธรณ์ไหม
ผมต้องบอกก่อนนะถ้าจะอุทธรณ์อะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ก็อยากจะบอกครูให้คิดดีๆ
อ่าฮะ
นะชั้นต้นนี่ก็แพ้ไปแล้วถ้ามาอุทธรณ์อีกเนี่ยถ้าหลักฐานไม่เพียงพอ
ครับผม
หรือว่าเอาข้อมูลเก่าๆมามันก็สู้ลุงเขาไม่ได้อยู่ดี
ครับผม
นะและที่ผมทำเนี่ยผมก็บอกลุงไปแล้ว ไม่ต้องไปฟ้องอะไรกลับแล้วเพราะลุงก็อยากใช้เงิน
ใช่ครับ
เงินเป็นของเขาลุงก็อยากใช้เงินผมทำคดีผมก็อยากได้เงินแต่จริงๆแล้วด้วยใจของผมจริงๆที่มาทำให้ลุงเรื่องเงินเรื่องเล็กครับ
แล้วทำไมได้ล่ะครับ
เป็นเรื่องใหญ่ทันที ผมเลยอยากให้ลุงเขาได้ใช้เงิน
ปีหนึ่ง8 ล้านกว่านี่คดีจะ2 ปีนะคุณอาจจะได้15 16 ล้านนะฮะ
นั่นแหละผมก็
พอไหมฮะ
ฮะ
พอไหมฮะ
ไม่ต้องถามว่ากลัวพอให้มันไหม
พอ
ยังเหลือตังค์25
พอนะ
ล้านนั่นในธนาคารอยู่
โอเคพอ
ครับ
ถ้าคุณครูอุทธรณ์เนี่ยฮะถามว่าเอาง่ายๆถ้าหากว่าครูชนะจะทำยังไง
ฉันชนะฉันก็ได้เงิน
มันไม่มีทางหรอก
นี่
นี่นะ
เราต้องอุทธรณ์ยังไม่ได้ตัดสินเลย
ไม่มีทางหรอก
อ๋อใช่ลืมไปต้องอุทธรณ์ด้วย
ใช่เราต้องรวบรวมพยานหลักฐานมาชนะเขาให้ได้
อ่ะถ้าหากว่าคุณชนะคุณก็จะได้เงินแบ่งกัน
ถ้าหาได้เนาะ
ถูกต้อง
ใช่
ถูกต้องไหมครับและถ้าแพ้ล่ะฮะ
ถูกต้อง
แล้วก็ติดคุกไง
ทนายติดคุกด้วยเหรอ
เขาติดคุกผมจะไปติดได้ไง
โอ้เราก็ไม่เกี่ยว
ผมเป็นทนาย
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Rightcomedy
กดไลค์กดแชร์
Rightcomedy สุดยอดเลยลูกเพีย